เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันกัลยพัชร รจิตโรจน์ผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันจะขออภิปรายเรื่องวิกฤตบุคลากรสาธารณสุขค่ะ โดยดิฉันจะพูดถึงประเด็นปัญหาหลักที่สาธารณสุขไทยต้องเผชิญ สี่ ปัญหาค่ะ และดิฉันมี สี่ คำถามที่ต้องการคำตอบจากรัฐบาลค่ะ คำถามที่หนึ่งค่ะ รัฐบาลเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตสังคมสูงวัยเพียงพอแล้วหรือไม่คะ คำถามที่สองค่ะ รัฐบาลมีความตั้งใจจริงในการกระจายอำนาจออกสู่ท้องถิ่น ผ่านการถ่ายโอนรพสตหรือไม่คะ คำถามที่สามค่ะ รัฐบาลมีนโยบายเสริมสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรทางทางสาธารณสุข แต่มาดูกันนะคะว่าการจัดงบประมาณแบบนี้จะยังทำให้บุคลากรสาธารณสุขมีกำลังใจอยู่หรือไม่ และข้อที่สี่ค่ะ ลูกจ้างชั่วคราวอยู่ในสถานะรอบรรจุเป็นราชการ บางคนรอมา สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ท่านจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตและไม่ออกนอกระบบ เข้าสู่ประเด็นปัญหาหลักกันเลยนะคะ ปัญหาแรกค่ะ คือปัญหาผู้วิกฤตผู้สูงวัยค่ะ โดยอายุขัยเฉลี่ยของคนไทยปัจจุบันนะคะ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ จากการประเมินของสปสชนะคะ พบว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง เพิ่มขึ้นจาก สองแสนหนึ่งหมื่น คนในปีที่แล้ว ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนในปีนี้ค่ะ ปัญหาที่สองค่ะ การถ่ายโอนรพสตยังถ่ายโอนออกไปสู่อบจได้ไม่ถึงครึ่งค่ะ ปัญหาที่สามค่ะ ปัญหาชั่วโมงการทำงานอันยาวนานของบุคลากรสาธารณสุขค่ะ ปัจจุบันแพทย์ทำงานเฉลี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือเฉลี่ย สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันค่ะ ซึ่งมากกว่ากฎหมายชั่วโมงการทำงานของแรงงานเสียอีก ดิฉันเชื่อว่าเราทุกคนคือแรงงานนะคะ บุคลากรสาธารณสุขคือแรงงานเช่นกันค่ะ และข้อสี่ค่ะ ปัญหาเรื่องบุคลากรสาธารณสุขลาออกจากระบบค่ะ ปีล่าสุดเราผลิตแพทย์ได้ สามพัน คนนะคะ ใช้ทุนหนึ่งปีลาออก เก้าร้อย คนเลยค่ะ เป็นหนึ่งในสามของระบบ เป็นมากที่สุดในอุบัติการณ์ที่เคยเกิดมาในประเทศไทยค่ะ เมื่อมีปัญหาดังนี้นะคะ แนวทางการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล จึงควรมุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาสองปัญหานี้ค่ะ ได้แก่วิกฤตสังคมสูงวัยค่ะ ท่านสามารถแก้ได้โดยการเพิ่มงบประมาณสำหรับนักบริบาลค่ะ เพิ่มการถ่ายโอนรพสตเพื่อให้คนแก่คนเฒ่าสามารถเดินทางไปโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ และเพิ่มงบในการแพทย์ปฐมภูมิค่ะ เพื่อเพิ่มการรักษานอกโรงพยาบาล เน้นการรับยาใกล้บ้าน รักษาใกล้บ้าน สร้างเสริมป้องกันสุขภาพ ฟื้นฟูดูแลประคับประคอง และดูแลระยะสุดท้ายในชุมชน ต่อมาค่ะ เรื่องการขาดแคลนบุคลากรสุขภาพ ท่านสามารถจัดสรรงบประมาณใหม่นะคะ โดยปัญหาสุขภาพปัญหาบุคลากรของเราเนี่ย มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากร การกระจายตัวบุคลากรมากกว่าจำนวนบุคลากรนะคะ ท่านต้องเน้นการกระจายบุคลากรออกไปสู่จังหวัดที่ขาดแคลน เพิ่มค่าตอบแทนให้เป็นธรรม สมเหตุสมผล และลดภาระงานในโรงพยาบาลค่ะ ดิฉันจะค่อยๆพูดทีละปัญหานะคะ เริ่มจากปัญหานักบริบาลชุมชนก่อนค่ะ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่านักบริบาลชุมชนคืออะไรนะคะ เขาคือคนที่เอายาไปให้ผู้สูงอายุในชุมชนของพวกเรา ดูแลแผลกดทับ แนะนำผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ว่าควรจะดูแล ผู้ติดเตียง ผู้ป่วยผู้สูงอายุอย่างไรค่ะ งบประมาณที่รัฐบาลจัดให้กลับเป็นแบบนี้ค่ะ งบประมาณนักบริบาลท้องถิ่นนะคะ ที่มีอยู่ทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ คนค่ะ จากคำขอจำนวน หนึ่งพันแปดสิบหก ล้านบาท ถูกตัดออกทั้งหมดค่ะ นี่หรือคะ วิธีรับมือกับวิกฤตสังคมสูงวัยของรัฐบาลนี้ ดิฉันไม่เข้าใจและต้องการคำตอบเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ ปัญหาการกระจายถ่ายโอนรพสตที่ไม่เสร็จสิ้นเสียทีค่ะ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ยาวนะคะ แล้วอาจจะต้องเท้าความกลับย้อนหลังกลับไปนิดนึงค่ะ นโยบายการถ่ายโอนรพสตนี้เกิดขึ้นจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านที่แล้วค่ะ ท่านต้องการถ่ายโอนโรงพยาบาลสาธารณสุข แบบรพสตหรือสถานีอนามัยชุมชนนะคะ ย้ายจากสังกัดสาธารณสุขไปสังกัดกระทรวงมหาดไทย ภายใต้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดูแลผ่านอบจ.อีกทีค่ะ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะ คือทั้งประเทศเราเนี่ยมีรพสตอยู่ เก้าพันแปดร้อยสามสิบหก แห่งค่ะ ปีที่แล้วถ่ายโอนไปได้สำเร็จ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ แห่ง แต่ปีนี้ถ่ายโอนเพียงแค่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง มันต้องเกิดปัญหาอะไรแน่ๆใช่ไหมคะ ที่ทำให้เขาไม่อยากถ่ายโอนไป ดิฉันจะสรุปปัญหาได้เป็นสามข้อค่ะ ข้อหนึ่งก็คือคนไปงบไม่ตามไปค่ะ เท่าที่ได้รับรายงานมาจากทั่วประเทศนะคะ ท่านแบ่งไซส์โรงพยาบาลรพสตเป็นสามขนาดนะคะ ตามปริมาณเตียงค่ะ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะคะ ในคู่มือท่านตกลงว่าจะให้เงินเขาโรงพยาบาลไซส์เล็กได้หนึ่งล้านบาทต่อปี ท่านให้เขาจริง สี่แสนบาทต่อปี บางที่ผ่อนจ่ายด้วยนะคะ โรงพยาบาลไซส์กลางค่ะ ท่านตกลงว่าจะให้หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปี ได้จริง หกแสนห้าหมื่นล้านต่อปีล้านบาทต่อปีค่ะ และโรงพยาบาลไซส์ใหญ่ค่ะ ตกลงกันไว้สองล้านบาทต่อปี ให้จริงหนึ่งล้านบาทต่อปีค่ะ ปัญหาที่สองค่ะ ปัญหาเรื่องกฎระเบียบกฎกระทรวงข้อบังคับที่แตกต่างกันระหว่างสังกัดสาธารณสุขกับสังกัดมหาดไทยค่ะทำให้ผู้ดำเนินงานมีปัญหาความไม่สะดวกสบายในการดำเนินงานนะคะ โอนที่ดินโอนครุภัณฑ์พัสดุก็ลำบาก และปัญหาสุดท้ายค่ะ คือท่านให้งบเขาไปไม่พอ มิหนำซ้ำท่านยังประเมินเขาเข้มอีกด้วยค่ะ โรงพยาบาลรพสตที่สังกัดอบจ.หรือท้องถิ่นถูกประเมินว่ามีประสิทธิภาพการรักษาที่ต่ำกว่ารพสตที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วใครจะอยากย้ายออกไปคะ ดิฉันต้องการให้กระทรวงนะคะแก้อุปสรรคการถ่ายโอนค่ะโดยการแก้ระเบียบลดความยุ่งยากของการดำเนินงานรพสตจัดงบสนับสนุนไปให้เพียงพอค่ะให้บุคลากรมีกำลังใจที่จะกระจายอำนาจออกสู่ท้องถิ่น ปัญหาถัดไปค่ะ คือปัญหาเรื่องการแพทย์ปฐมภูมิซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยนะคะเพื่อการรักษาใกล้บ้านรับยาใกล้บ้านแล้วก็มีระบบสุขภาพชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ แต่การจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลในพรบนี้กลับเป็นดังนี้ค่ะ งบพัฒนาระบบการแพทย์ปฐมภูมิถูกลดลงจากปี สองห้าหกหก ที่มีถึง หกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทก็ไม่เยอะนะคะลดลง แปดสิบเจ็ด ล้านบาทเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ อันนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับ คำขอค่ะ เขาขอท่านไป สองพันหกร้อยสี่ ล้านบาทค่ะแต่ได้จริง ท่านตัดเขาไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำไมท่านถึงตัดงบเรือธงของนโยบายของตัวเองคะแล้วอย่างนี้เราจะมีระบบสาธารณสุขปฐมภูมิที่เข้มแข็งได้อย่างไร ดิฉันนั่งฟังการอภิปรายของเพื่อนทุกกระทรวงมาตลอดนะคะ ทำไมงบของกระทรวงสาธารณสุขมันถึงเป็นหลักร้อยหลักพันล้านเช่นนี้ในขณะที่กระทรวงกลาโหมเป็นหลักหมื่นล้านแสนล้านค่ะดิฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ ปัญหาถัดไปค่ะ คือปัญหาวิกอ่ะโอเคค่ะคือ รัฐไทยค่ะต้องตระหนักนะคะว่าเรามีแพทย์เป็นศูนย์กลางมานานมากเกินไปแล้วค่ะ สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คืองบประมาณปีนี้เพิ่มการผลิตแพทย์ปฐมภูมิค่ะจาก หกสิบแปด ล้านเป็น เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แต่ไม่มีงบสำหรับสหวิชาชีพอื่นที่ช่วยให้แพทย์ปฐมภูมิทำงานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงบในการผลิตเพิ่มจ้างหรือสร้างมาตรฐานเพิ่มศักยภาพวิชาชีพให้พวกเขาถ้าท่านเห็นคุณค่าและความสำคัญของบุคคลเหล่านี้ท่านจะไม่จัดงบประมาณเช่นนี้เลยค่ะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่าพยาบาลเวชปฏิบัติสามารถ วินิจฉัยโรคเบื้องต้นและรักษาโรคเบื้องต้นให้คนไข้แทนแพทย์ได้ นักบำบัดนะคะนักบริบาลชุมชนแนวหน้าสุขภาพอสมนักจิตวิทยาชุมชนทุกคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่จะทุ่นแรงและลดภาระงานให้แพทย์ได้ค่ะแต่ท่านไม่ลงงบประมาณไปให้เขา ต่อไปค่ะ มาที่ปัญหาเรื่องบุคลากรค่ะ ช่วงนี้เราอยู่ในยุคที่ขาดแคลนหมอไม่ใช่เหรอคะ แต่ งบในการผลิตแพทย์กลับลดลงค่ะ ไม่สำคัญเท่ากับกรอบคำขอค่ะ จะให้ดูที่กรอบคำขออีกแล้วนะคะ คือกรอบคำขอที่ผลิตแพทย์เนี่ยท่านให้ไม่ถึงครึ่งของที่ขอไปนะคะ เขาขอไป เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน ท่านให้ สามพันแปดร้อย ล้านค่ะ ถ้ามองเป็นตัวเงิน ท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าบุคลากรเนี่ยที่ต้องสูญเสียไปมันกี่คนนะคะ ดิฉันเลยไปหาต้นทุนการผลิตแพทย์พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลในประเทศไทยมาให้เป็นหลายหัวค่ะ แพทย์หนึ่งคนใช้งบในการผลิต หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ พยาบาลหนึ่งคน สี่แสนสี่หมื่นบาทค่ะ และผู้ช่วยพยาบาล สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าหารมานะคะ ก็คือบุคลากรที่หายไปจากงบประมาณปี หกเจ็ด นี้นะคะ มีจำนวนถึง สามพันหกร้อยห้า คนจากระบบสุขภาพค่ะ ตอนนั้นเคยคุยกันในกรรมาธิการนะคะ มีคนจากกระทรวงแจ้งว่าเราจะตั้งเป้าผลิตแพทย์ปีละ สามพัน คนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากงบนี้ก็คือท่านผลิตได้ไม่ถึงเป้านะคะ ผลิตได้แค่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเท่านั้นเองค่ะ ปัญหาถัดไปค่ะ เรื่องการกระจายตัวของบุคลากรในพื้นที่ขาดแคลนค่ะ เพราะถ้าเราเอาแต่ผลิตเพิ่มนะคะ เราไม่ได้อุดรอยรั่วข้างล่าง ยังไงก็ไม่มีวันเต็มนะคะ ปัญหานี้ก็คือดิฉันคิดว่า บุคลากรที่ไปทำงานในพื้นที่กันดารนะคะ ควรจะมีโอกาสได้รับค่าตอบแทนพิเศษ ซึ่งดิฉันดูแล้วเนี่ยทั่วประเทศนะคะ บุคลากรที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนพิเศษ มีเพียงจังหวัด สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือเป็นค่าเสี่ยงภัย แต่ดิฉันว่ามันจะไม่เป็นการดีหรอคะ ถ้าบุคลากรเสียสละไปอยู่ที่ที่ขาดแคลน เสียโอกาสหลายๆอย่างในชีวิต ควรจะได้รับแรงจูงใจที่มากกว่าบุคลากรทั่วไป ดิฉันเพิ่งไปลงพื้นที่มากับกรรมาธิการสาธารณสุขนะคะ พบว่าจังหวัดที่ขาดแคลนแพทย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยคือจังหวัดบึงกาฬค่ะ แพทย์หนึ่งคนดูแลคนไข้ถึง หกพันสิบแปด คนค่ะ อันดับสองค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ แพทย์หนึ่งคนดูแลคนไข้ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ คน และอันดับสาม จังหวัดกาฬสินธุ์ แพทย์หนึ่งคนดูแลคนไข้ สี่พันแปดสิบเอ็ด คนค่ะ สมมติถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ลองนึกภาพการรอคิว ตรวจหมอในกรุงเทพก็ได้ค่ะ ในกรุงเทพเนี่ยนะคะ หมอหนึ่งคนดูแลคนไข้เพียงแค่ ห้าร้อยสิบห้า คนเท่านั้นเองค่ะ เราก็บ่นกันแล้วว่ารอคิวนาน เพราะฉะนั้นอยากให้ทบทวนกลยุทธ์ในการรับสมัครนักศึกษาแพทย์ด้วยนะคะ ดิฉันขอเสนอว่า แพทย์ทุกคนย่อมอยากกลับไปทำงานที่บ้านแพทย์ที่อยากไปทำงานที่ท้องถิ่นที่ขาดแคลนจะไม่เป็นการดีที่สุดหรอคะถ้าแพทย์นั้นได้กลับบ้านที่เป็นท้องถิ่นที่ขาดแคลนด้วย ถ้ามีนิสิตแพทย์ที่สมัครมาจากจังหวัดเหล่านี้ ที่เน้นบริเวณภาคอีสานตอนบนดิฉันอยากให้มีโควต้าที่กันเฉพาะให้พวกเขาด้วยจะได้ไหมคะซึ่งไม่น่าจะเป็นการยากนะคะเพราะณวันนี้เรามีโรงพยาบาลผลิตแพทย์ในภูมิภาคมากมายค่ะ ปัญหาถัดไปค่ะ บุคลากรชนิดเดียวที่ได้ เพิ่มเงินจากงบประมาณครั้งนี้นะคะคืออสมทั่วประเทศค่ะอสมทั่วประเทศมีจำนวนหนึ่งล้านคนค่ะงบประมาณเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเป็น สองหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะซึ่งพอหารรายหัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะนะคะเพิ่มจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาทต่อเดือนต่อคนเท่านั้นเองแถมอสมยังถูกหักเงินไปซื้อเสื้อที่เหมือนกันไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเขาต้องควักเงินควักทั้งเวลานะคะแต่สิ่งที่ท่านทำกับเขาค่ะคืองบพัฒนาอสมโดยกรมควบคุมโรคค่ะไม่เคยเปลี่ยนมาหลายปีมากแล้วค่ะเป็นเงินจำนวน สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนค่ะเฉลี่ยท่านมีเงินพัฒนาศักยภาพอสมคนละสองบาทกว่าค่ะ นี่เหรอคะการจัดงบประมาณที่มีคุณภาพ เน้นเพิ่มเงินเดือนแต่ไม่เพิ่มศักยภาพและไม่เพิ่มปริมาณเหรอคะ ปัญหาถัดไปค่ะ เรื่องค่าตอบแทนที่เป็นธรรมค่ะเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าสำหรับหมออาจจะไม่เท่าไหร่ดิฉันจะยกตัวอย่างพยาบาลละกันค่ะ ค่าตอบแทนค่าอุดหนุน เวรบ่ายดึกของพยาบาลค่ะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงมาหลายปีแล้วค่ะดิฉันดูย้อนไปแค่หนึ่งปีปีที่แล้วนะคะก็คือปีที่แล้วเนี่ยได้สี่สิบเก้าล้านบาทสำหรับพยาบาลทั้งประเทศนะคะจากสี่กรมได้แก่กรมการแพทย์กรมควบคุมโรคกรมสุขภาพจิตและกรมอนามัยค่ะ ห้าสิบล้านบาทเป็นเงินน้อยนิดมากเลยนะคะ ปีที่แล้วได้สี่สิบเก้าล้านบาทดิฉันสงสัยเหมือนที่ทุกคนสงสัยทุกคนก็มีเพื่อนเป็นพยาบาลถูกไหมคะ เลยดูย้อนไปค่ะว่าพยาบาลได้เงินน้อยเท่านี้มาตลอดหรือเปล่า ดิฉันดูย้อนไปถึงงบปีหกสองค่ะสมัยรัฐบาลคสช.ด้วยซ้ำนะคะพยาบาลเคยได้รับเงินอุดหนุนเวรบ่ายดึกห้าสิบเก้าล้านบาทค่ะ ยังไม่นับค่าครองชีพที่แพงขึ้นและอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะคะสรุปไม่ใช่ได้เงินเท่าเดิมนะคะได้ลดลงอีกด้วยอย่างนี้ใครจะมีไฟไปขึ้นเวรคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะพยาบาลมากมายอยู่ในภาวะลูกจ้างชั่วคราวที่ไม่ได้รับการบรรจุ หลายคนนะคะรอการบรรจุมา สองถึงสาม ปีแล้ว ดิฉันขอเทียบพยาบาลพาร์ทไทม์โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงกับโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ค่ะ เป็นพาร์ทไทม์เหมือนกันนะคะโรงพยาบาลชุมชนได้เงินเป็นรายวันค่ะแปดร้อยบาทต่อวันเท่านั้นเองไม่มี พี โฟร์ พี พี โฟร์ พี คือ Pay for Performance นะคะคือทำงานมากได้มากทำงานยากได้มาก โอเค ส่วน สำหรับโรงเรียนแพทย์ค่ะ พยาบาลได้เงินเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเป็นเงินนอกงบประมาณที่โรงพยาบาลจ่ายเองนะคะ ได้รับเงินเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และยังมีค่าเวร ค่า โอ ที ค่าพตสเพิ่มขึ้นอีก เห็นความเหลื่อมล้ำไหมคะ แค่เขาเลือกที่จะอยู่โรงพยาบาลชุมชน เขาก็ได้รับ เงินได้รับงบประมาณการอุดหนุนที่น้อยกว่าคนที่อยู่ จังหวัดโรงพยาบาลศูนย์แล้ว ดิฉันว่ามันไม่แฟร์ค่ะ ดิฉันเรียกร้องให้มีการจัดงบประมาณให้พยาบาลอย่างสมเหตุสมผลกับงานที่เขาทำด้วยค่ะ ปัญหาถัดไปค่ะ ปัญหาเรื่องการลดภาระงานของโรงพยาบาลค่ะ เรื่องนี้ดิฉันดีใจมากที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของการลดภาระงานของแพทย์ โดยการลงงบไปเยอะกับ telemedicine telepharmacy นะคะ แพทย์ทางไกลสามารถทำให้คนไข้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลได้ ดูแลฟื้นฟูส่งเสริมสุขภาพ รับยาโรคเรื้อรังที่บ้านได้นะคะ แต่นโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่ฉันมีข้อกังวลค่ะ คือนโยบายบัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะ สะดวกต่อประชาชน ใครๆก็อยากได้ แต่ดิฉันกลัวว่า ท่านต้องการให้ประชาชนต่อคิวสั้นลงใช่ไหมคะ ดิฉันกลัวว่าท่านจะไม่ได้ตามเป้าประสงค์นั้นนะสิคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ย่อมอยากไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ หรือโรงพยาบาลจังหวัดมากกว่าย้ายไปรพสตอื่น หรือโรงพยาบาลชุมชนอื่นอย่างแน่นอน แล้วก็จะไปกระจุกตัวของผู้ป่วยเป็นคอขวดอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดอีก เพื่อทำให้เพิ่มภาระงานแพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดอีก จริงๆแล้วหลักการเดิมที่ท่านเคยทำตั้งแต่หลักประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะ ที่มีโรงพยาบาลในสังกัดของทุกคน ถ้าโรงพยาบาลเล็ก ทำงานดูแลไม่ไหว ก็สามารถ refer ไปโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นได้ ดิฉันว่ามันโอเคแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าท่านตกลงที่จะทำบัตรใบเดียวรักษาทุกที่ ปัญหานี้ก็แก้ได้ค่ะ สำหรับดิฉันคือท่านควรทำการเชื่อมต่อข้อมูล Digital Health Data ก่อน ข้ามจังหวัด ข้ามเขต หรือแม้แต่ข้ามสังกัด เท่านั้นเองนะคะ การรักษาทุกที่ก็จะไม่มีการตรวจซ้ำตรวจซ้อน เจาะเลือดซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเบิกจ่ายซ้ำซ้อนค่ะ ดิฉันขอฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ และเป็นกำลังใจให้ท่านทำทำระบบนี้ได้ประสบความสำเร็จค่ะ เห็นว่าทางท่านจะเริ่ม kick off ที่จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะคะ ดิฉันจะเฝ้าติดตามดูอย่างใกล้ชิดค่ะ สรุปนะคะ การจัดงบประมาณสาธารณสุขในภาพรวมนะคะ เพื่อรับวิกฤตสังคมสูงวัย และวิกฤตขาดแคลนบุคลากร สำหรับสังคมสูงวัย ท่านตัดงบนักบริบาลชุมชนค่ะ โรงพยาบาลรพสต ท่านถ่ายโอนไม่ครบนะคะ ท่านตัดงบการแพทย์ปฐมภูมิค่ะ และเรื่องบุคลากร ท่านจัดสรรเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งการกระจายค่าตอบแทนที่เป็นธรรม และการลดภาระงานที่ดิฉันติดเรื่องบัตรประชาชนรักษาทุกที่ค่ะ ข้อแนะนำจากการจัดงบประมาณปีนี้นะคะ ดิฉันขอเพียงแค่ว่า ให้ท่านผลิตบุคลากรสุขภาพตามคำขอได้ไหมคะ ให้รัฐบาลแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะกระจายอำนาจทางสุขภาพออกสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่ยังรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางเช่นนี้นะคะ จัดงบประมาณงานดูแลสุขภาพนอกโรงพยาบาลที่ไม่ใช่แค่เพียงมีแพทย์ประจำรพสตแต่มีแนวหน้าสุขภาพช่วยงานสร้างเสริมสุขภาพ มีนักบริบาลช่วยงานชีวาภิบาล ถ้าเพียงเท่านี้นะคะ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ถ้าท่านสามารถทำได้สำเร็จ ซึ่งดิฉันมั่นใจว่าท่านทำได้ค่ะ ถ้าท่านมีความตั้งใจมากพอ ท่านทำได้แค่นี้นะคะ หมอไม่ขาด คิวไม่นาน และพยาบาลจะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ